หมานคืออะไรแต่ก็เข้าใจอยู่ว่าคือนกตัวนี้หมานก็คือมันจะได้เชลย เพนียดใบนี้หมานมันก็จะทำให้ นกไปทำให้เวลาเราไปต่อนกเวลาเราไป ดักเนี่ยเราจะมีโอกาสที่จะได้คำว่าหมานเนี่ยนี่แหละคือแต่ขยายความของคำว่าหมานถ้าเป็นภาษาที่เรารู้กันทั่วไปก็คือ เอาวัยรุ่นใหม่ๆเลยตอนนี้คือคำว่าปัง สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับ FC ที่ติดตามแพะพารวยแล้วก็รวมไปถึงพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาชมทางช่องของแพะพารวยนะครับยังไง ดูคลิปนี้แล้วยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ฝากส่งต่อให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับอาจจะมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งหรือว่าบางทีก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับหรือว่าหลายๆท่านอาจจะติดตามกำลังที่จะหา สินค้าอยู่กำลังที่จะหาส้าวต่อนกเพนียด ต่อนกหรือว่าจะเป็นหัวส้าวอะไรพวกนี้นะครับก็ ลอง ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับมีทั้งกระโจมด้วยนะครับใครที่เล่นสายต่อดินนะครับนกเขาใหญ่นกเขาชวา เรามีตรงนี้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆฝากงานเล็กๆจากฝีมือบ้านๆ ไปถึงพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง รุ่นนะครับที่น่าเล่นแล้วก็ตอนนี้กำลังทยอยส่งไปเรื่อยๆนะครับ ไปสระบุรีแล้วก็ชุดนี้นะครับชุดนี้ พร้อมหัวนะครับเป็นรุ่น8เมตรนะครับตัวที่ผมลงคลิปไปเมื่อวาน ไปพร้อมหัวนะครับจริงๆพี่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ พี่นิ่มนะครับสั่งมาเป็นตัวของคันสีแดงนะครับของไพโอเนียแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีของ ยอดโอนมาเกินก็เลยว่าจะให้คืนตังค์หรือว่าจะเอาเป็นแป้นอันนี้ไปพี่ก็เลยตกลงว่าจะเอาเป็นแป้นนะครับก็คือ แป้นน็อตตัวนี้นะครับสำหรับที่จะไปติดกับเพนียด ที่มีอยู่นะครับเพนียดหลายๆใบก็คือสามารถที่จะใช้หัวเนี้ย หัวเดียว แล้วก็ใส่กับ แป้นตัวนี้ได้เลยนะครับไปมีกี่ใบ เพนียดกี่ใบแล้วก็ไปแปะใส่อย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้หัวใช้ส้าวตัวเดียวเป็นตัวส่งไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะครับ ตัวนี้ก็แถมให้ฝากแถมไปให้พี่เขา3แป้นเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวส่งไปที่สุราษฎร์นะครับเดี๋ยวส่งไปให้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับตัวนี้จะไปทางปัตตานีนะครับเป็น8เมตรรุ่นนี้แหละนะครับแล้ว <coughs> ก็หัวนะครับ แล้วก็พร้อมกับหัวเป็นหัวแป้นน็อตเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะมีสกรูไปให้ และคำถามนะครับคำถามอีกคำถามหนึ่งเมื่อวานคุยกับพี่ที่ทาง ปัตตานีนะครับนี่ครับ คำนี้นะครับคำนี้ คำว่าหมานเนี่ยมาจากอะไรแล้วก็มันคืออะไรทำไมถึงว่าหมานนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้นิดหน่อยนะครับในความเข้าใจของผมเองนะครับในความ รู้ในความคิดว่าใช่ที่ตัวเอง น่าจะพอมีความรู้ตรงจุดนี้มั่งแล้วก็ความน่าจะเป็นแล้วก็ คงจะตามรูปแบบนี้แหละนะครับเอาเป็นว่าคำว่าหมานนะครับหมานจริงๆเนี่ยก็คือเป็น ศัพท์รากฐานของคนอีสานเลยนะครับที่เราอยู่นี่แหละคำว่าหมานหมานนี่แหละหากินหมานคนหมานเครื่องมือหมานแหหมานอวนหมานอะไรประมาณนี้นะครับพะเนียดหมานนกหมานเราจะได้ยินคำนี้แต่บางทีก็คือพี่น้องที่อยู่ ทางภาคอื่นอาจจะไม่เข้าใจคำนี้ หมานคืออะไรแต่ก็เข้าใจอยู่ว่าคือนกตัวนี้หมานก็คือมันจะได้เชลย พะเนียดใบนี้หมานมันก็จะทำให้นกไปทำให้เวลาเราไปต่อนกเวลาเราไป ดักเนี่ยเราจะมีโอกาสที่จะได้คำว่าหมานเนี่ยนี่แหละคือแต่ขยายความของคำว่าหมานถ้าเป็นภาษาที่เรารู้กันทั่วไปก็คือ เอาวัยรุ่นใหม่ๆเลยตอนนี้คือคำว่าปัง มันปังมากนะครับทำอะไรก็ขึ้นหมายถึงว่าหยิบจับอะไรก็ขึ้น ไปต่อนกก็คือได้นกอันนี้คือคำว่าหมานคำว่าปังคำว่าเฮงเฮงความหมายเดียวกันนะครับหมานหมานก็คือเหมือนกันมันก็เลยจะเหมือนกับว่าเหมือนกับเครื่องมือทำมาหากิน อย่างรถคันนี้เฮงนะฮะ ไปขายอะไรก็ได้ขาย ไปหาอะไรก็ได้ กำไรอะไรพวกนี้นั่นคือคำว่าหมานนั่นก็คือคำว่าเฮงหรือว่าปังนั่นเองนะครับความหมายอาจจะขยายความแต่ว่าทีนี้มันต้องแจ้งไปว่าในภาคพื้นของแต่ละ ที่จะใช้คำนี้เป็นจะเรียกว่าอะไรนั่นคือความต่างนะครับ นี่ครับอย่างนี้ก็จะติดไว้ให้ นะครับทำตัวนี้ให้ไปเลยนะครับหมานตรงนี้เลยนะครับ ตรงแป้นด้วยนะครับคำว่าหมาน นี่คือคำว่าหมานนะครับหลายคนก็ถามไอพี่ที่ปัตตานีนี่แหละนะครับเมื่อคืนคุยกันก็เลยถาม ด้วยความสงสัยเพราะว่าทางโน้นคำว่าหมานมันไม่มีศัพท์พื้นฐานจริงๆมันไม่มีแต่ทีนี้เราใช้กันทั้งหมด คล้ายๆกับทั่วประเทศนกตัวนี้หมานไหม ส้าวตัวนี้ ต่อแล้วหมานไหมพะเนียดใบนี้ใช้แล้วหมานไหมนั่นคือ คำพูดที่เราจะได้ยินบ่อยๆแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นมายังไงนี่แหละนะครับก็คือคำว่าหมานก็คือคำว่าเฮงคำว่าปังที่เรารู้กันนะครับทั่วไปเหมือนกับพะเนียดทำพะเนียดพะเนียดช่างนี้หมานนะทำไปแล้วก็คือ นกเข้ามาแล้วก็ติด บางท่านบางพะเนียดบางใบก็คือ นกเหยียบแล้วก็ไม่ลั่นนกเหยียบแล้วก็ไม่อยู่นกเหยียบติดแล้วก็หลุดนั่นคือไม่หมานนั่นคือคำว่าหมานกับไม่หมานนี่แหละคือ ความหมายตามที่ผมเข้าใจนะครับแต่ว่าถ้า พี่น้องที่เข้ามาดูมี การขยายความหรือว่ามีอะไรที่จะอธิบายเพิ่มเติมหรือว่า มีเหตุผลหรือว่ามันแปลไปได้หลายอย่างหรือว่าเทียบกับคำว่าอะไรก็ ฝากใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับถือว่าแบ่งปันกันอันนี้คือความเข้าใจที่เราเข้าใจตรงกันก็คือคำว่าหมานก็คือคำว่าเฮงคำว่าปัง นะครับทำอะไรก็ สมปรารถนานั่นแหละคือที่เราใช้กันนะครับแล้วทีนี้ คลิปนี้พูดกันถึงเรื่องคำว่าหมานแต่ คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาเรื่องนี้มา แจ้งให้ฟังอีกยังไงก็ฝากติดตามคำว่าเศร้านะครับ เศร้า เศร้าเนี่ยไปยังไงมายังไงถึงได้ชื่อว่าเศร้าทำไมถึงเรียกว่าเศร้าไปไปมามาทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางตะวัน ตกตะวันออก ก็เรียกเศร้าหมดเศร้านี่มายังไง ทำไมถึงเรียกเศร้า บางคนก็คือไม่เข้าใจความหมายคือออกเสียงก็ไม่ถูกจะเป็นเศร้าเป็น หลายๆอย่างเป็นเศร้าเป็นเศร้าแต่ความหมายของคำว่าเศร้าจริงๆเนี่ยมาจากไหนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมี มาอธิบายให้พี่น้องได้ฟังกันเอาเท่าที่รู้นะครับเท่าที่ทางเราพอที่จะรู้พอที่อธิบายได้ หนึ่งคำว่าเศร้าแล้วก็มีอีกคำหนึ่งนะครับที่ท่านจะได้ยินถ้าดูตามคลิปตามอะไรกับคำว่า ตีตะไล นะครับ นกป่าตีตะไลเนี่ยเราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆเดี๋ยวมี คำตอบให้นะครับยังไงก็กดติดตามไว้นะครับวันนี้มาว่ากันที่คำว่าหมานแล้วกันนะครับฝากไปถึงพี่น้องที่ อยู่ต่างถิ่นตามพื้นที่อื่นนะครับภาคอื่นก็อาจจะได้เข้าใจตรงกันกับคำว่าหมาน นี่แหละถึงให้ไปถึงผมถึงต้องให้ คำว่าหมานติดกับ เศร้านี้ไปด้วยหมายว่าเศร้านี้ส่งนกขึ้นไปส่งเพนียดขึ้นไปก็จะได้หมานก็จะได้นกจะได้เชลย ตัวที่เราต้องการนะครับ โอเคครับพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ